อี พี นี้นะคะเราพาคุณผู้ชมค่ะมาชมโครงการบ้านทาวน์โฮมในฝั่งของจังหวัดนนทบุรี และโบก็อยู่ที่โครงการนี้แล้วค่ะ กับโครงการพลีโน่พระราม ห้า ปิ่นเกล้าค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมเขาเป็นโครงการบ้านทาวน์โฮมขนาดใหญ่เลยค่ะสำหรับตัวบ้านนะคะที่โครงการแห่งนี้เขาจะเป็นบ้าน สอง ชั้นนะคะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นค่ะซึ่งวันนี้นะคะทำเลที่โบเลือกมาค่ะต้องบอกว่าสำหรับโครงการที่นี่เนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ตำบลวัดชลอค่ะอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอยู่ที่นนทบุรีค่ะจะเข้าเมืองก็ง่ายหรือว่าจะออกเส้นต่างจังหวัดก็ง่ายเหมือนกันเชื่อมต่อถนนหลายสายเลยค่ะและที่สำคัญเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะด้านในโครงการแห่งนี้เขามีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งฟิตเนสค่ะและก็มีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะได้บ้านดีๆสักหนึ่งหลังในงบประมาณจำกัดต้องมาดูที่ อี พี นี้เลยค่ะส่วนบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามโบเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมบ้านที่จะพาไปชมกันนะคะเขาจะอยู่ในซอย ยี่สิบสี่ ของโครงการเดี๋ยวตามโบเข้าไปชมกันค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่เราเลือกพามาชมกันนะคะบ้านนี้ต้องบอกว่าสภาพใหม่มากๆค่ะบ้านหลังนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบจุดหก ตารางวาด้วยกันเป็นทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนและก็ สอง ห้องน้ำเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านกันดีกว่าซึ่งในบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะด้านหน้าเลยเขาสามารถจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันด้วยกันค่ะเข้ามาโซนแรกก็จะเป็นมุมรับแขกนะคะซึ่งตรงนี้มีพื้นที่กว้างมากๆค่ะสามารถ built in เฟอร์นิเจอร์หรือว่าจะซื้อโซฟาแบบไซส์ขนาดใหญ่มาวางได้เลยลึกเข้าไปด้านในตัวบ้านนะคะก็สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้หรือว่านะคะใครที่ชอบแบบมีของตกแต่งนะคะของสะสมก็สามารถ built-in นะคะพวกชั้นวางตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างลึกเลยถัดเข้าไปค่ะด้านหลังสุดเลยนะคะก็จะเป็นส่วนพื้นที่ต่อเติมที่สามารถทำเป็นครัวไทยได้เขาต่อเติมปูพื้นทำหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะชั้นหนึ่งตรงนี้จะมีหนึ่งห้องน้ำด้วยกันและที่ติดกันอีกหนึ่งห้องที่พิเศษมากๆเลยอยู่ใต้บันไดก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของห้องเก็บของนั่นเองค่ะของอะไรที่รกๆในบ้านนะคะมาไว้ในห้องนี้ทำให้บ้านดูโปร่งแล้วก็ดูไม่รกอีกด้วยค่ะ ขึ้นมาชมชั้นสองกันค่ะชั้นสองที่โบจะพามาชมนะคะก็จะเป็นโซนห้องนอนห้องนอนที่ชั้นสองตรงนี้จะมีทั้งหมดสามห้องด้วยกันจะแบ่งเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะอยู่ด้านหน้าสุดของตัวบ้านเลยห้องนอนใหญ่พื้นที่กว้างตามขนาดหน้าบ้านนะคะคุณผู้ชมคะประมาณหกเมตรได้ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถวางเตียงไซส์ขนาดใหญ่ถึงหกฟุตเลยค่ะหรือว่าใครจะทำเป็นมุม walk-in closet นะคะจะทำตู้เสื้อผ้า built-in ก็ได้ค่ะและที่ติดกันค่ะก่อนที่เราจะเดินไปชมห้องนอนเล็กนะคะเราก็จะเจอกับห้องน้ำส่วนกลางห้องน้ำส่วนกลางชั้นสองค่ะจะมีทั้งหมดหนึ่งห้องด้วยกันห้องน้ำนี้มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันและก็แยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งด้วยลึกเข้าไปด้านหลังของตัวบ้านเลยค่ะชั้นสองนะคะด้านหลังก็จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องนอนด้านหลังตัวบ้านจะมีสองห้องเป็นห้องนอนขนาดเล็กค่ะวางเตียงแบบไซส์ขนาดห้าฟุตได้ค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการเดอะพลีโน่พระราม ห้า ปิ่นเกล้า โดยเริ่มต้นจากบิ๊กซีติวานนท์ ขับตรงไปยังถนนนครอินทร์ประมาณ สี่จุดสาม กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางกรวยไทรน้อย ขับตรงไปอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยค่ะ ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ของเรานะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ กับบ้านๆแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันที่เรารวบรวมทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม หรืออาคารพาณิชย์ค่ะ หรือถ้าชมทรัพย์ของเราแล้วถูกใจอยากจะนัดหมายเข้าไปชมสถานที่จริง ก็สามารถนัดหมายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ